สาวชื่อจอยที่ไหนนะคะ
วาย อ้าว ไอ้แจ็คไปไหน
เจอที่ไหนอะคะ
ไอ้แจ็คหายไปไหน
แจ็ค
ฝนแจ็คไปไหน
ใช่ครับ หรือว่าที่เราใส่ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่ต้องมีแจ็คนะ
อันนี้
แจ็ค
ดูนมพี่จี
ยืนข้างพี่ฝนนะแจ็ค เอาไม่ใช่เอา
ใช่พี่
อายุเยอะแล้วใส่ตาสั้น
ทำไมวันนี้คุณมากับ
ฝั่งนู้นว่าไม่ได้นะขอแตงโมเอแคร์พับกิน
เออขอแตงโม
ขอแตงโมเอแคร์พับกิน
เอาเลยก็ได้นะไอ้แจ็คไปไหนอ่ะ
เริ่มไปก่อนก็ได้เริ่มไปก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแจ็คอะไรแป๊บนึงหลบก่อนแป๊บนึงรอก่อน
ไม่เข้าอ่ะ
แจ็คไม่เข้า
สัญญา
ไอ้แจ็คกลัวใหม่ค่ะ
มา
เอาเลย
พี่เอสเป็นไงบ้างครับในสุดเรามาถึงวันนี้แล้ว
วันนี้ดีใจมากที่มีคนมาดูเยอะๆเหมือนที่ผมพูดมาสักครู่แล้วนะครับว่าภาพยนตร์เนี่ยทำมายังไงก็ตามลำบากลำบนยังไงก็ตามถ้าไม่มีคนดูมันจะไม่ครบถ้วนกระบวนการภาพยนตร์นะครับวันนี้เป็นวันแรก
คนดูเยอะบัตรฟรีเต็มเลย
วันนี้เป็นวันแรกที่ภาพยนตร์เรื่องอนงค์2 3 4ชาติได้ครบกระบวนการแล้ววันนี้ถือว่าสมบูรณ์ในการ ทำภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว จากนี้ไปก็ผู้ชมทั่วไปแล้วที่จะเข้ามาดูกัน
อย่างก่อนหน้านี้คนได้ดู trailer ไปแล้ว feedback มันเป็นยังไงบ้างครับ
feedback ดีนะครับ ดีมากครับ feedback ดีมากคือคนอยากดูเยอะนะครับมีการไปสำรวจเรื่องการดู trailer เรื่องว่าอยากดูมีคนอยากดูเยอะมากนะครับทั่วประเทศเลยครับ
อย่างไรคนสับสนว่าสรุปแล้วโบหรือว่าไทม์ไทยใครเป็นนางเอก
ไม่ต้องสับสนเลยครับผมอยู่แล้วครับ
อ๋อตัวเลยวันนี้
จริงๆโบมีก็เป็นแค่ชื่อเรื่องเฉยๆ
จริงๆแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ย ก็จะยิ่ง confirm ว่าใครเป็นนางเอก
โบดูเหมือนรู้ชะตาเนอะ
รู้ครับตั้งแต่ตอนถ่ายละ insert
trailer มีแต่ผมไม่เห็นเหรอ
พอมีอยู่แล้วผ่าน insert
ใช่
เป็นยังไงบ้างโบขยับมาโบกับพี่จี
ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้
เอาเลย
อนงค์2ชิคๆกันหน่อยอนงค์2แล้วมีการจับตูดด้วย
เราสองคน
จับดู
เราสองคน
จริงๆไม่ใช่สองสามเป็นไงเราสองสามคนเป็นไงบ้างพี่อยู่ตรงกลางเลยค่ะ
มันจะมี part ที่ไหมคะ
ของโบกับพี่จีก็มีบ้างค่ะให้พอได้เห็นว่าเราเล่นเป็นชื่อเรื่องนะอะไรเงี้ยส่วนของเขาคนนี้ก็จะมี part ให้แบบว่า มีจังหวะ พอรักกันแบบเคลื่อนไหวด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆมันต้องเป็นผมกับพี่จีนะครับเพราะว่าจริงๆอนงตายไป
อ๋อใช่ใช่
ใหญ่มาก
นานแล้วแต่ว่า
อ่า
นะ
ชื่อเรื่องเขาเป็นผีตายมาเป็น
ใช่
ไม่แล้วตอนเคลื่อนไหวกันนะระหว่างที่พ่อรักอะใหญ่มาก
เรื่องของเราสองคน
เออ
ขาวอมชมพู
อ่า
เดี๋ยวอันนี้กำลังพูดถึงโครงสร้างซีนหรือเปล่าหรืออะไร
ของใคร
ต้นขา
ไม่เพราะว่าภาคแรกอ่ะโจกับอนงไม่สามารถโดนตัวกันได้
ใช่
อ่า
ครับ
แต่เขาสองคนเนี่ยภาคเนี่ยเขาก็มี love scene กัน
ครับ
อ่า
หวานกัน
ผม
อ่า
บนการเคลื่อนไหวแล้วก็สีชมพู
มีขนป่ะมีขนป่ะ
ขาวๆอะไรเงี้ย มีขน
อ่าอ่าโบรู้สึกไงเหมือนเมื่อกี้เราบอกว่ามีบ้างทำไมเราถึงใช้คำว่ามีบ้าง
มีขนมีขนมีขน
เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เยาวชนค่ะอาจจะมีมากไม่ได
เอ้อ
แต่ก็มีให้คนดูได้พอชื่นใจบ้าง
เออ
หรือเปล่า
พอกลุ้มกลิ่ม
ใช่พอกลุ้มกลิ่มไม่พอแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเออแบบว่าเออ
อะไรวะเนี่ย
แต่ว่าความหลอนนะคะความหลอนเพราะว่าอนงภาคแรกก็มีหลอนเนาะ
ก็หลอก
หลอนไม่ค่อยหลอนนะ
ถ้าตรงน่าจะชาติต่อน่าจะมีแบบฉากแบบ
จิ้มแก้ม
เรากิน
คืออะไร
ไส้กินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยค่ะ
แป๊บนึงอะไรกันมาเนี่ย
เออเกิดอะไรขึ้น
ไม่ใช่จิ้มแก้ม 20
อ๋อ
อ๋อจิ้มแก้ม20เหรอโอนเลยอ๋อ
FC
อ่ะอย่างอาทำไทยเป็นยังไงบ้างอย่างภาคนี้เราบทบาท
อันนี้หารายได้กันเหรอ
ก็รู้ตั้งแต่แรกแล้วครับว่าเป็นตัวหลักของภาคนี้ครับจริงๆคือดูตั้งแต่ดู trailer ก็ดูออกว่ามีการเล่นเยอะมากและบทก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อ่า อ่าเราสงสารไหมว่าโบมาทำไม
ใช่ มาเป็นชื่อเรื่องครับ คือเขาดันรับชื่อเรื่องมาตั้งแต่แรกก็เป็นของเขาก็เลยต้อง
อโน อ๋อ
เขาก็เลยต้องรับผิดชอบ
มาคงอยู่เพราะว่า
อ๋อ
หลายชาติเนี่ยอนงจะใช้ชื่ออนงตลอด
ใช
แต่อันนี้
่
เออ
จะเปลี่ยนเพราะว่ามีความหลากหลายมากขึ้น
เออ
ว่าหนังฉายไปแล้วยังจะเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมคะ
ไอ้นะฮะ
หนังฉายแล้วเรายังเป็นเพื่อนกัน
จริงๆดูเหมือนเป็นนะครับแต่ไม่ได้เป็นตั้งแต่แรกแล้วมาตั้งนานแล้วครับเป็น
อ๋อเป็นนักแสดงการแสดง
ใช่เป็นนักแสดงเพื่อนร่วมงานกันทั้งคู่ครับ
อ่า อ่า
เฮ้ยหยอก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 
เสียงในหัวดังจัง
อ่ะพี่จีเป็นไงบ้างต้องร่วมงาน กับนายเอกแล้วก็นางเอก
เรียกว่าเป็น entertainment ระหว่างกองของผมฮะก็คือแบบนั่งเครียดๆเดินออกมาจากซีนเนี่ย
อ่า
ต้องเถียงอะไรกันทั้งวันเนี่ยเดินก็ต้องมา แล้วก็ต้องมานั่งคุยเป็นภาษาแบบ อีกโลกมนุษย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช้คำว่า discuss
discuss
Disgusting
ครับผมใช่
อยากเข้าพระเข้านางเราหนักใจคู่ไหนมากคนไหนมากสุด
ไม่หนักใจ
แต่ดูสีหน้าหนักไปแล้วนะ
ไม่
ตัวเองอย่าสิ ตัวเองก็
กูทำอะไรวะ
เอ้าอยู่เหรอเอ้ยวันนี้วันนี้
ยังอยู่ยังอยู่เออ
อ่ะกับโบกลับไปไงกลับมาร่วมงานกับโบครั้งนี้
สนุกเหมือนได้เหมือนปิดเทอมแล้วเปิดเทอมกลับมาได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อเหมือนได้กลับมาเล่นกับเพื่อนแล้วก็จริงๆมีอีกหลายอย่างมากๆเรื่องเนี้ยบอกว่าคือพอด้วยความมันเป็นหลายภพหลายชาติใช่ไหมครับมันทำให้เราทบทวนว่าเฮ้ยความสัมพันธ์อะอย่างที่เคยบอกไปว่าเราเจอกันในชาติเนี้ยเราก็จะไปเดทกันแบบว่าดูหนังกินข้าวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีแฟนในยุคบางระจันมีแฟนในยุคแบบว่า2511มีแฟนในยุคย้อนกลับไปอะไรเงี้ยเราจะมีชีวิตรักในความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมันก็สนุกดีอะไรเงี้ยแล้วเรื่องเนี้ยเป็นมิติใหม่ของคุณธามไทกับโบกับทุกคนมากๆเลย
เอามีเซอร์ไพรส์
เรียกว่าเซอร์ไพรส์
อันหนึ่งโบถามเซอร์ไพรส์อะไร
อ้าว
หมายความแตกต่างของตัวละคร
มันใหม่หมดเลยไงโอ้โหเสียเลย
ขอโทษ ไม่ก็นึกว่าเป็นซีนที่เราไม่ได้ดูไม่ได้ถ่ายด้วยหรือเปล่า
เพราะอ๋อใช่ทุกวันนี้
เพราะว่ามันมีเยอะมาก
คุยกันเหมือนอ่านบทคนละเล่ม
ใช
ครับ
่
เรียกว่าเรื่องนี้จีก็ดูแลตัวเองเพื่อที่จะโชว์กล้ามอะไรด้วยใช่ไหม
เป็นฟิลเตอร์ครับที่เห็นตั้งแต่ภาคหนึ่งเป็นฟิลเตอร์
ก็หรอ
นี่ตัวจริงอ้วนเลย
ชุดซิลิโคน
เป็นซิลิโคนแล้วเพจเขาซื้อแอปมา
ชุดซิลิโคนแปะ
แต่ภาคสองเป็นพรีเมียมแล้วก็จะใหญ่ขึ้นหน่อยฟิลเตอร์ครับ มาดูฟิลเตอร์กันได้ครับ
อ่ะ อย่างคุณฝนเป็นไงบ้างคะกับสองคู่นี้เราเป็นอยู่ในกองเราจิ้นคู่ไหนมากกว่ากัน
เหนื่อยใจ
ในใจ
หนูเหนื่อยใจ
ทำไมอ่ะ
เอาจริงๆนะหนูแอบสาววาย
ยังไงยังไงยังไงเห็นว่ามีการถ่ายคลิปจับก้นกันด้วย
โอ้ยมันมากกว่านั้น
อ๋อจับปกติ
มีการนั่งตักกันว่ะ
โบถามว่ามีด้วยเหรอ
มี
ไม่โบถามทำไทย
แล้วโบอะถามทำไทยว่าจับก้นเหรอ
จับก้นไม่มีแต่มีการนั่งตัก
เออ
แต่ไม่รู้เป็นคู่ไหน
จับอย่างอื่นด้วยครับแต่มัน
จับอย่างอื่นเขาจับอย่างอื่นกันทุกเช้า
ได้จับไปเรื่อยๆ
ใครนะ
เขาจับอย่างอื่นกันทุกเช้า
จริงเหรอ
เขา shake hand กัน
ผู้กำกับยังโดนเลยให้ยืนหลบอยู่เลย
แบบ แต่ shake hand แบบมือต่ำไป
เออ
อ๋อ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 
นิดนึง
เออ
ทุกเช้า
น่ารักน่ารักเลยน่ารักเลย
ค่ะ
เออ
กรี๊ดออกมาได้เลย
อ่ะผมก็คือบทตลกแน่นอน
รอกลาง
อ่า
คู่กับแจ็คหรือเปล่าคู่กับแจ็คไหม
รอการ์ด
สุดๆจริง
คู่กับแจ็คแฟนฉันเลย เออ
รอเลยค่ะ
นี่เห็นหน้าก็ตลกแล้วนะพี่
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเพราะ
คนเดียวเลยนี่ คนเดียวเลยนี่ ไม่เผื่อไปตรงนู้นเลยนี่
เฮ้ย
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
ทำร้ายผมทำไมเนี่ย
อ่ะหูแมวหูแมวหน่อยหูแมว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 
อุ้ย รู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไง
อันนี้อะไร
อ่ะ
นี่
การันตี
ได้ห้า
สรุป
ค่ะ
ร้อย
อ่ะพี่เอสเข้ามาตรงกลางมาการันตีว่าหนัง
ฝากหนังเลยค่ะ
เนื้อหาหนังเราคือยังไง
ทุกโรงภาพยนตร์
มันจะจิ้นกันหรือมันยังไง
ชาตินี้แน่นอน
ผมว่าสิ่งที่คนอยากจะได้เห็นจะได้เห็นนะครับ ทั้งสมมติทั้งอนงกับโจทั้งโจกับก้องก็จะได้เห็น เหมือนที่ภาคหนึ่งเราเคยได้ดูกัน ความจิ้นความฟินระหว่างคู่นี้กับคู่นี้ได้เห็นหมดทุกอย่างแน่นอน แล้วก็จะมีเพิ่มเติม ของการ พบของการเจอกันในภพชาติต่างๆนะครับคือหนังเรื่องนี้เนี่ยนอกจาก romantic comedy ก็จะมีเรื่องแฟนตาซีแอคชั่นดราม่าอะไรเต็มไปหมดเลย อยากให้ทุกคน ไปดูจริงๆเลยผมแบบ ทำเองชอบเองเลย อยากให้ทุกคนดูจริงๆครับ
สุดท้ายภาค3มีไหมครับ
ก็ขึ้นอยู่กับรายได้ครั้งนี้ครับ
โอ้โห
อันนี้พูดตรงๆกันนะ
แต่ว่าภาคสาม
ทุกคนดูน่าเครียด
ภาคสามมีไปแล้วครับ
ไม่ได้ชื่อโบและไม่มีโบแล้วนะ
ไม่ใช่ชื่อนงแล้วนะ
ไม่เป็นอนง
คือถ้ามีภาคต่อไปเนี่ยมันจะไม่ใช่ภาคสามแล้วมันจะเป็น5เพราะว่าเรา2 3 4ไปแล้ว
นี่เป็นต่อไปเป็น5 6 7
5 6 7
ซึ่งภาคห้าชื่ออะไรคะ
เป็นอามนุษย์แล้วตอนนี้
เออถูกดิเก่งมากเลย
สมแล้วเป็นภาพยนตร์ไทยคนไทยพูดเป็นเรื่องจริง
พูดไปเรื่อย
โอเคครับ
ฝากติดตามนะคะปีนี้30
เอา ฝากติดตาม
ตุลา
ครับ อยากให้ทุกคน ประชาชนชาวไทยนะครับ ติดตามภาพยนตร์เรื่องอนงค์2 3 4 ชาตินะครับฉาย 30 ตุลาคมชาตินี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครั
ครับขอบคุณครับ
บสวัสดีครับ
ครับผมครับ
insert ครับ insert
ชาตินี้นะ
อุ้ยอีก 5 นาที
ฝากไปให้กำลังใจโบด้วยนะครับ
แล้วไม่เดี๋ยวต้องเลทแล้ว
ภาคนี้ก็จะออกน้อยหน่อย
เสิร์ฟ